สวัสดีทุกคนผมเป็นชอบ PAWARUT Cuber ผม แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปผมมีอะไรจะมาบอกครับผม ถ้ายอดคลิปนี้ผู้ติดตามถึง 1,000 คนและมีคนดูถึง 1,000 ผมจะจัด GAN 14 MAGLAV มารีวิวครับผม เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง PAWARUT Cuber ครับผม แล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับผมพบกับช่อง PAWARUT Cuber นะผม สำหรับวันนี้ผมจะมาทำการ บอกนะครับผมว่ารูบิกเจ้า GAN 12 MAGLAV ลูกนี้เนี่ย คุณภาพเนี่ยออกมา 2 ปีแล้วผม คุณภาพจะเป็นยังไงครับผมสำหรับในปี 2023 นี้ผม ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับผมว่ารูบิกลูกนี้เนี่ย จะต่างไปจาก ปีนี้ยังไงอะไรยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะผมต้องขออนุญาตใส่หูฟังไว้อย่างนี้ครับผม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไมค์ครับผมทุกคนจะได้เห็นและได้ยินชัดๆนะครับผม โอเคผมสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้เนี่ยนะก็คือเจ้าคุณภาพของ GAN 12 MAGLAV ลูกนี้ผม ซึ่งมันออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วผมประมาณ 2 ปีแล้วผมก็ผมอยากจะมาบอกให้ฟังครับผมว่ารูบิกที่ออกมานานแล้วเนี่ยคุณภาพยังดีอยู่หรือไม่นะผม และผมจะมาทำการเปรียบเทียบของรูบิกในสมัยนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมว่าจะมีเรื่องอะไรครับผม เรื่องแรกผมเป็นเรื่องของการ ไอ้นี่ครับผม การปรับอะไรต่างๆผม ซึ่งการปรับเนี่ยถึงสมัยนี้ครับผม เจ้ารูบิกการปรับของ GAN ในสมัยนี้ จะเป็นแบบระบบเฟืองนะผม เป็นระบบเฟืองแล้วก็มันเป็นแบบ สามารถใช้ที่จิ้มซิมคล้ายๆจิ้มซิมปรับได้เลยผม แต่เจ้าลูกนี้ผมไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเหมือนกันนะผม ใช้เจ้าเครื่องมือของเจ้า GAN 12 MAGLAV ครับผม สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆครับผม ซึ่งมันไม่ได้ต่างอะไรครับผม ซึ่ง สามารถปรับ tension ได้แล้วครับผม ได้ 6 ระดับแล้วผม แล้วก็ปรับความห่างของ maglev ความตึงสปริงเนี่ยได้อย่างละ 6 ระดับผม อยากได้ระดับอะไรก็ปรับกันได้เลยนะครับผม ต่อมาในเรื่องของแม่เหล็กระบบแม่เหล็กอะไรต่างๆผม ถึงแม้รุ่นนี้จะแม่เหล็กไม่ได้เยอะถึงเจ้าสมัยนี้ผมที่จะมีแม่เหล็กที่ปลายชิ้น เอทนะครับผม แต่การปรับของรุ่นนี้ก็คือ เหมือนเดิมนะผมไม่มีการเสื่อมลงอะไร ไม่มีอะไรเสื่อมนะผม การปรับยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะผม สามารถปรับได้ที่ชิ้น corner แล้วก็ปลายชิ้น corner คือแบบเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยผม ซึ่งถ้าใคร อยากปรับอะไรเนี่ยก็สามารถปรับได้เหมือนเดิมผม แค่จะไม่มีแม่เหล็กที่ปลายชิ้น corner ผม แต่คุณภาพยังดีเหมือนเดิมและจะไม่เสื่อมลงแน่นอนอย่างครับผม ซึ่ง feeling ของลูกนี้นะผมเจ้า GAN 12 MAGLAV เนี่ย ซึ่งมันออกมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับผมถือว่านานมากๆแล้วนะครับผม ก็ประมาณ2 ปีแล้วผมจะ 2 ปีแล้วมั้งนะครับผม ก็ feeling นี้เนี่ยจะมีความ กรอบลื่นและคุมง่ายครับผม คือมันไม่ต่างจากตอนที่แกะออกไปก่อนเลย ซึ่งรุ่นนี้ผมเล่นมานานมากแล้วครับผม เล่นมานานมากแล้วก็คุณภาพเนี่ยยังดีเหมือนเดิมนะผม ซึ่ง รุ่นนี้เนี่ยจะดีไม่ดียังไง ไปดูตอนผมซบกันเลยครับ โอเคครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วคือแบบเห็นไหมผู้ชมมัน lock up มีนิดเดียวครับผมแล้วก็มีการบิดได้ flow มากๆครับผมและลื่นมากๆผมซึ่ง feeling ของลูกนี้จะมีความกรอบนะผมจะไม่นุ่มเหมือนกับเจ้ารูบิกพวกสปริงธรรมดาทั่วไปนะผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ GAN 11M Pro เนี่ยรุ่นนี้จะมีความกรอบผมซึ่ง GAN 11M Pro เนี่ยจะนุ่มมากยิ่งกว่าผม เดี๋ยว งั้นถ้าคุณดูไม่ออกเดี๋ยวไปดูการเปรียบเทียบระหว่างเสียงของเจ้า GAN 11 12 MagLev และ GAN 11M Pro กันเลยครับผม เห็นไหมครับทุกคนเสียงมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย และนี่ก็คือการเปรียบเทียบของ GAN 12 MagLev และ GAN 11 Pro ผมว่าเสียงมันต่างกันยังไงครับผม ซึ่งเรื่องแค่เสียงเนี่ยมันอาจจะดูไม่ออกครับผมซึ่งเรื่องของรูปภาพเนี่ยบอกเลยว่าสูสีกันมากๆผมอยู่ที่ใครชอบสปริงหรือและใครชอบ maglev แค่นั้นเองนะครับผม ต่อมาผมเป็นเรื่องของการ speed feeling นะผมว่ายังดีเหมือนกับรูบิกในสมัยนี้หรือเปล่านะผมซึ่งผมบอกเลยว่าการ speed ที่ผมมีความลื่น flow มากๆเลยผู้ชมมันคือคุมได้ง่ายและ flow มากมันบิดได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะผม คือ สมัยนี้เนี่ยมีรูบิกออกมาใหม่เยอะนะผมซึ่งปีนี้ก็มี GAN 14 MagLev ผมเป็นรูบิกสุดยอด flagship ของ GAN นะปีนี้ผมซึ่งออกมาผมห่างจากเจ้ารุ่นนี้เนี่ย2 ปีแล้วผมซึ่ง พัฒนามา2ขั้นแล้วผมจาก ซึ่งปีที่แล้วก็มี GAN 13 ออกมานะผมก็ บอกเลยว่าลูกนี้เนี่ย ยังเทียบกับ GAN 14 MagLev ได้คุณผู้ชม ซึ่งผมขอเทียบกับ GAN 13 MagLev ก่อน GAN 13 MagLev เนี่ย จากที่ผมฟังนะผมเขาบอกว่าจะมีการติดขัดบ่อยนะผมจะมี lock up ที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมซึ่งลูกนี้ใน lock up ค่อนข้างที่จะน้อยเลยผม ก็ แต่ลูกของ GAN 13 MagLev เนี่ยจะมีความ flow และจะมี แรงเสียดทานที่น้อยกว่าผมเนื่องจากมีแม่เหล็กที่ปลายชิ้นเอทนั่นเองนะผม แต่ทุกคนก็ยังชอบ GAN 12 MagLev มากยิ่งกว่าผมเพราะว่ามันลื่นและ speed ได้ดีมากกว่านะครับผม แต่ที่ผมพูดมานี้ผมไม่ได้พูดแบบไปดูเขามาแล้วมาพูดตามผมเคยทำการบิดเจ้า GAN 13 MagLev จริงๆมาแล้วนะผมซึ่งผมเคยไปแข่งรูบิกที่โรงเรียนนะผมและตอนนั้นผมเข้ารอบ ชิงชนะเลิศนะผมซึ่งมีผมมันก็มีรุ่นน้องแล้วก็มีรุ่นพี่นะผมซึ่งรุ่นพี่เขาเนี่ยได้พกเจ้า GAN 13 MagLev ไปนะผมเลยขอพี่เขาบิดนะผมซึ่งผมได้ทำการบิดแหละการบิดครั้งแรกบอกเลยว่าคล้าย GAN 12 MagLev เจ้ารุ่นนี้มากมากเลยผู้ชมคือมัน คือบิดครั้งแรกมันไม่ต่างกันเลยนะผมแต่พอบิดค่อยๆบิดจริงๆนะมันจะมีความ flow มากยิ่งกว่าคุณผู้ชม มันจะมีแรงเสียดทานที่น้อยกว่านะผมแต่มันก็รู้สึกแค่นิดเดียวคุณผู้ชมก็เนี่ยผมนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบของ GAN 2และ GAN 13ที่ผมเคยลองมานะผมและในปีนี้ก็ออกเจ้า GAN 14 MAGLAV มาเนี่ยบอกเลยว่า GAN 14 MAGLAV เนี่ยจากที่ผมฟังมาผม จะมีการติดขัดที่น้อยน้อยนะผมแล้วก็มีความบิดที่ flow ลื่นนะผมและเป็นลื่นแบบคุมง่ายด้วยนะคุณผู้ชมจากที่ฟังมาผมไม่ว่าจะเป็นพี่ชาดาหรือพี่จาชันนะผมก็เขาก็บอกแบบนี้กันนะผมว่ามันดีจริงๆนะครับผม ก็เจ้า GAN 2 MAGLAV เนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้า GAN 14 MAGLAV ผมก็คือจะบิดได้ flow และ lock up ไม่ค่อยมีนะครับผม ก็เนี่ยผม ซึ่ง GAN 14 MAGLAV เนี่ยจะปรับได้เยอะกว่าเจ้าลูกนี้เยอะมากผู้ชมสามารถเพราะว่ามันสามารถปรับได้ที่ ชิ้นเอทนั่นเองนะครับผมซึ่งมันปรับได้ผมก็ถ้าใครอยากเห็นเจ้า GAN 14 MAGLAV รีวิวเนี่ย ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะผมค่ะคลิปนี้ยอดดูถึง 1,000 คนนะผมจะจัดมาให้ดูเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะผมว่าเจ้ารูบิกรุ่นนี้ออกมานานแต่คุณภาพยังดีอยู่ไหมบอกเลยผมว่าคุณภาพเนี่ยยังสุดยอดเหมือนเดิมคุณผู้ชมคุณภาพยังดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะผม คือมันไม่ต่างจากรุ่นก่อนๆเลยคุณผู้ชม คือแบบไม่ต่างจากรุ่นนี้สิไม่ใช่ต่างจากรุ่นคือรูบิกสมัยนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับผมซึ่งรุ่นนี้ยังดีอยู่เหมือนเดิมครับผมซึ่งนักแข่งระดับประเทศหลายๆคนเนี่ยก็ยังใช้เจ้ารูบิกลูกนี้เป็น main cube กันอยู่นะผมรวมถึงผมด้วยนะผมที่ใช้รุ่นนี้เป็น main cube อยู่นะครับผม คือมันบิดได้ดี flow แล้วผมซึ่งแกถ้าให้เลือกระหว่างแกน12และแกน13เนี่ยผมแนะนำผมซื้อแกน12ดีกว่าคุณผู้ชม แกน12คือมัน อันหนึ่งแล้วมันถูกกว่าด้วยนะผมและ lock up มันน้อยกว่านะผม ซึ่งแนะนำเลยว่าผมซื้อแกน12ดีกว่าแต่ถ้าใครอยากก้าวข้ามนะผมซื้อแกน14เลยก็ได้เช่นกันนะผมซึ่งมันอาจจะดีกว่าลูกนี้ด้วยนะผมแต่มันอาจจะคล้ายกัน แต่ถ้าใครอยากประหยัดผมก็ซื้อลูกนี้แต่ใครอยากให้ดีกว่านิดนึงก็ซื้อแกน14 MAGLAV ได้นะครับผม โอเคผมนี่เป็นการ <coughs> บอกคุณภาพของเจ้าแกน12 MAGLAV ลูกนี้ผมที่มันออกมาค่อนข้างที่จะเกือบจะนานแล้วนะผมก็ นี่ผมคุณภาพยังดีเหมือนเดิมนะผมส่วนถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง PAWARUT Cuber นะผม ก็เดี๋ยวตอนจบมีโซฟท้ายคลิปด้วยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปดูโซฟกัน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม หนึ่งในประเด็นที่พรรคเพื่อไทยวันนี้ออกมาแถลง ในประเด็นที่พรรคเพื่อไทย ออกมาแถลง